อินฟอร์มา มาร์เก็ต พร้อมหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมยานยนต์ พร้อมจัดงาน MobilityTech Asia – Bangkok 2025 เดินหน้าสานต่อความสำเร็จกว่า 10 ปี ขยายโอกาส รองรับการเปลี่ยนผ่านสู่ยานยนต์สมัยใหม่ที่ครอบคลุม และรองรับรูปแบบยานยนต์ชนิดอื่นที่มากกว่ายานยนต์ไฟฟ้า เช่นไฮโดรเจน ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และอากาศยานไร้คนขับ
ก็เราจัดงานชื่อ Future Move นะฮะชื่อก็บอกแล้วว่าก็คือเราก็คงจะพูดถึง แนวโน้มของเทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ เราก็อยากจะเริ่มจุดประกายให้ ทั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับทั้งเอกชนนะครับทั้งในส่วนของนักวิชาการเนี่ยได้เห็นถึงแนวโน้มของเทคโนโลยียานยนต์ในอนาคตนะครับ
เรามีหน่วยงานสนับสนุนอย่างเข้มแข็งนะครับอย่างสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะครับจัดร่วมกับเราเนี่ยมาปีนี้เนี่ย เลยเป็นปีที่ 10 นะครับแล้วมีหน่วยงานเนี่ยเข้ามาเสริมสร้างความแข็งแกร่งนะครับในเรื่องของเนื้อหาความเป็น Mobility นะครับทำให้งานในปีนี้นะครับมีความสมบูรณ์นะครับเรียกว่าครบวงจรในแง่ของความเป็นFuture Transportation แล้วก็ในเรื่องของ Smart Mobility นะครับ
แล้วเทคโนโลยีทุกวันเนี่ยพัฒนากันแบบ ก้าวกระโดด เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกๆคนติดตามนะฮะถึงแม้ว่าปีละครั้งเนี่ยแต่เรามันก้าวกระโดดมากเลย อยากจะเชิญทุกๆท่านมาร่วมนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีที่อัปเดตอยู่ แบบตามกันลำบากฮะอยากให้ทุกคนมาติดตามกันใกล้ชิดขอบคุณมากครับ